สำหรับชาวราศีตุล คลิปนี้ถ้าเลื่อนผ่านถือว่าชาวราศีนี้พลาดมากในชีวิตเพราะฉะนั้นเรื่องของงาน ในช่วงเดือนนี้ จะต้องมีความไปเกี่ยวข้องไปเกี่ยวโยงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอิทธิพลในสังคมในบ้านในเมือง เพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วชาวราศีนี้ มักจะได้ดิบได้ดีในช่วงกลางชีวิตกลางคนของชีวิตหรือว่าช่วงบั้นปลายจะสุขสบายเพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์ คาบเกี่ยวการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนนี้ ใครที่กำลังวางแผนอยากจะขยับตัวเอง อยากจะปรับในเรื่องของฐานเงินเดือน อยากจะปรับในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน จะให้การช่วยเหลือ แม้กระทั่งเป็นเรื่องของ การบ้านการเมืองหรือว่าการบริหารระดับประเทศอันนี้ก็ถือว่าชาวราศีนี้เรื่องการงานเขาเรียกว่าจะรุ่งมาก จะรุ่งมากถามว่าดีไหมลอดทีละขา ผู้ใหญ่ส่วนหนึ่ง แล้วในเรื่องของหุ้นส่วนถ้าเป็นในเรื่องของ การทำธุรกิจ เป็นผู้ประกอบการ ลูกน้องบริวารในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศี